สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการโภชนาการออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ ที่มีวางขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตลาดทั่วไปนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราอ่านฉลากเราก็จะเห็นว่ามันเขียนว่าเสริมสารอาหาร อันนี้ค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์จริงไหมหรือว่าเสริมเข้าไปให้รู้สึกว่าอาหารมันมีคุณประโยชน์เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากรองศาสตราจารย์ดร.วิสิฐ จะวะสิตผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลมาร่วมเป็นวิทยากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะก็เป็นที่สงสัยนะคะว่าอาหารหลายๆอย่างเนี่ยตอนนี้ถ้าเราไปอ่านฉลากมันก็จะเขียนว่าเสริมวิตามิน A บ้าง เสริมไอโอดีนบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเสริมเพราะอะไรคะ แล้วก็ที่เสริมเนี่ยร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงไหมคะ
ครับจริงๆการเสริมสารอาหาร จะเป็นพวกวิตามินเกลือแร่หรือบางครั้งก็จะพูดคำว่าเสริมโปรตีน
ค่ะ
นะบางครั้งก็จะพูดว่าเป็นการเสริมไขมันบางชนิดซึ่งเป็นประโยชน์นะครับบางครั้งก็จะบอกว่าเสริมปรีไบโอติกนะคงเคยได้ยินใช่ไหมฮะปรีไบโอติกอะไรเหล่านี้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
คำว่าเสริมเนี่ยคือการเพิ่มจากเดิมที่เคยมีแล้วต่ำลงหรือว่าเพิ่มจากเดิมที่ไม่เคยมีเลยนะครับ
อืม
ซึ่งไอ้ตัวสารอาหารเหล่านี้เนี่ยจริงๆถ้าเราพูดถึงก็จะมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการทางด้านโภชนาการนะครับกับสารที่ไม่ใช่สารอาหาร
ค่ะ
เช่นสารที่ไม่ใช่สารอาหารก็อย่างเช่นพวกพรีไบโอติกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรต
ชนิดหนึ่งเหรอคะค่ะ
ชนิดหนึ่งซึ่งมีความยาวของโมเลกุลเนี่ยไม่ยาวนักนะครับไม่เหมือนน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่ไม่เหมือนแป้งแป้งจะยาวมากอันนี้ก็ยาวกว่าน้ำตาลหน่อยนึงแต่ก็ไม่ยาวเท่าแป้งอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งถ้าเทียบกันก็คือไม่ใช่สารอาหารหรอกเป็นตัวที่ไม่ใช่สารอาหารนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ฮะ แต่ คือไอ้ตัวที่เสริมเข้าไปเนี่ยเพราะว่าร่างกายส่วนใหญ่ของคนไทยมันขาดหรือว่าเหตุผลอื่นนะคะอาจารย์
มันมีหลายเหตุผลนะครับจริงๆการเสริมสารอาหารเนี่ยมัน ตามหลักเนี่ยมันก็จะมี2ประการก็คืออันที่1คือตามกฎหมาย บังคับนะฮะคือกฎหมายบังคับว่าจะต้องเติม
อืม ก็หมายความว่าอาหารตัวนี้จะต้องเติมลงไป
ใช่ อาหารตัวนี้ต้องเติมสารอาหารชนิดนี้
ฮะ อ๋อ
ไม่น้อยกว่าแค่นี้และไม่เกินแค่นี้ นั้นเราจะมีกฎหมายกำหนดนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยในเมืองไทยเรามีกฎหมายเรื่องนี้เนี่ยน้อยมากเราจะไม่บังคับกันมากตัวที่เป็นหลักๆที่มีการเสริมก็อย่างเช่นว่าเรื่องของ
อ๋อค่ะ อืม
นมที่ใช้แทนสำหรับนมทารกกันนะฮะ
อ๋อค่ะ
สำหรับแทนนมแม่อันนั้นเนี่ยเราจะกำหนดไว้ชัดเจนเนื่องจากว่ามันมีความจำเป็นนะครับว่าต้องมีสารอาหารนั้นๆไม่ต่ำกว่าเท่านี้และไม่เกินเท่านี้อะไรก็ตามเนี่ยเราจะกำหนดไว้ชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
อีกอันที่เรากำหนดก็คืออาหารเหมือนกับ ที่ไม่ใช่นม แต่ใช้แทนนมแม่ในกรณีที่เด็กแพ้ใช่ไหมสมมติว่าเด็กแพ้โปรตีนในนมเนี่ยอาจจะต้องมีการกินโปรตีนถั่วเหลืองเข้าไปใช่ไหมครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้ก็กำหนดแน่นอนเพราะว่าไงเพราะว่าเด็กพวกนี้ถ้าได้ไม่ครบ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ การเจริญเติบโตไม่พอหรือไงคะค่ะ
เขาอาจจะมีการขาดใช่ไหมฮะแล้วก็เขายังเด็กเล็กมากนะอันนี้กำหนดไว้ชัดเจนเพราะว่ามีมาตรฐานของสากลกำหนดไว้
ค่ะ ก็อันนี้เหมือนกับคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองคนของเรา
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเด็กพวกนี้ช่วยตัวเองไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
อีกอันที่เป็นกฎหมายก็คือเกลือบริโภค
อืมเกลือที่เราที่ขายทั่วไปที่ค่ะ
เกลือบริโภคคือ ใช่ที่ขายเป็นสำหรับกินบนโต๊ะนะฮะหรือกินในครัวที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ยแต่ไม่ได้รวมถึงเกลืออุตสาหกรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะเพราะในเกลือที่เขาใช้ในการผลิตซีอิ๊วเต้าเจี้ยว
อ๋อ
น้ำปลาอะไรเหล่านี้เราก็ไม่ได้รวม
อืมไม่อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
นะครับ ฮะแล้วเกลือบางอย่างที่ใช้หมักดองผักอะไรต่างๆเราก็ไม่รวมแต่รวมเฉพาะเกลือที่ใช้กินแบบเกลือเท่านั้น
อ๋อ ที่แบบไปวางขายตามท้องตลาด
ใช่ใช่แล้วก็เวลาเราซื้อกลับบ้านอาจจะโรยในไข่ตุ๋นไข่อะไรก็ตามนะหรือว่าเอามาทำกับข้าวทำขนมอะไรก็ตามอันนั้นคือกฎหมายกำหนดว่าต้องเติมไอโอดีน
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะแล้ว
อ๋ออันนี้ก็เลยมีการเติมลงไป
ใช่แล้วกฎหมายก็กำหนดว่าไม่น้อยกว่า30ส่วนในล้านส่วนก็คือไม่น้อยกว่า30มิลลิกรัมต่อเกลือ1กิโลกรัม
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้กำหนดไว้นะฮะแล้วก็
แล้วไม่มีปริมาณที่ว่าใส่เกินไปแล้วจะอันตรายเหรอคะอาจารย์
เดิมเราไม่กำหนดเพราะเนื่องจากว่าเรามองว่าการที่ใส่เกินไปในกรณีของไอโอดีนเนี่ยมันมีตัวที่เราใช้คำว่า
ค่ะ
safety
ความปลอดภัยอะเหรอคะ
level นะความปลอดภัย
ระดับที่มีความปลอดภัยฮะ
ในช่วง คือ upper ไอ้ระดับสูงสุดที่ทำให้เกิดอันตรายเนี่ยมันกว้างมากเทียบกับระดับที่เราใส่เข้าไปเราก็ไม่กำหนดแต่ขณะนี้เนี่ยก็มีดำริว่าจะกำหนดละเพราะว่าการเติมลงไปเนี่ยถ้าเผลอเติมมากเกินไปก็เกินเยอะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืม
ถ้าเกินเยอะคนกินในระยะยาวๆมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่เป็นพิษได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะ
อ๋อค่ะ
พยายามจะมีการกำหนดขึ้นมาตอนนี้สถาบันเราก็ศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ส่งข้อมูลให้อย.อยู่นะฮะซึ่งถ้ามีกำหนดเนี่ยเราเสนอทางอย.ไปว่าให้เป็น100มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับซึ่ง
ค่ะ อืมคือปริมาณที่สูงสุดที่ไม่ควรจะเกินนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องดูจากปริมาณการกินเกลือของคนไทยนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่ากินเท่าไหร่แล้วเสริมลงไปเท่าไหร่แล้วพอเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยกินเข้าไปมันจะได้เท่าไหร่แล้วก็ดูว่าระดับที่อันตรายมากที่สุดมันเท่าไหร่
อืม ค่ะ
พอดูเสร็จปั๊บเราก็จะรู้ว่าถ้างั้นแสดงว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าคนกินเข้าไปมากเกินไปนะ
ฮะ
มันก็ยังอยู่ในขีดที่อยู่ภายใต้
ยังไม่ระดับที่ปลอดภัยยังไม่อันตราย
ระดับที่นั่นอยู่ หรือว่าถ้าเขาเสริมมากเกินไปใช่ไหมเสริมมากเกินไปปุ๊บเนี่ยกินเข้าไปปริมาณที่คนกินปกติอยู่ก็จะไม่ถึงขีดอันตรายนะครับอันนี้เป็นต้น
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบแรกที่อาจารย์บอกว่าเป็นกฎหมายกำหนด
นะ อัน นี้กฎหมายยังไม่จดในกฎหมายยังมีอีกอันหนึ่ง
ค่ะ อะไรอีกคะอาจารย์
คือนมข้นหวาน
อ๋อนมข้นหวานที่มันมีเติมวิตามินเอใช่ไหมคะอ๋อเพราะอะไรคะนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เนี่ยจริงๆไม่มีใครรู้ว่าเติมวิตามิน A หรอกเพราะไม่มีการโฆษณาบนฉลาก
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิด
อ๋อ
เรามีถ้าสายตาดีๆจะเห็นว่ามันอยู่ในส่วนประกอบ
แต่บางทีตัวเล็กๆฝอยๆไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เขาไม่ได้เขียนว่าเติมวิตามิน A เขาเขียนว่าอยู่ในส่วนประกอบก็มีน้ำตาลมีนมมีอะไรก็ตามแล้วก็จะมีเขียนว่าวิตามิน
อ๋อค่ะ
A
อ่าใช่ใช่อ่า
palmitate อะไรเขาก็เขียนนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยกฎหมายก็บังคับ แล้วก็คนที่ขายนมข้นหวานเองก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่สุดนะฮะ
ค่ะ
มันตรงนี้เนี่ย ไอ้จุดตรง